ทองล้านได้พลิกชีวิตคนหนึ่งคนได้ต่อยอดสร้างอาชีพสานฝันให้เป็นจริง
ชื่ออดิศักดิ์มาเตะครับชื่อเล่นชื่ออีมอายุ สี่สิบสอง ปีครับผมปัจจุบันประกอบอาชีพขับ Grab Car ครับส่งมาทั้งหมด ยี่สิบ กว่าฝาครับต้องขอบคุณ CARABAODANG มากๆครับที่จัดแคมเปญนี้ขึ้นมาทำให้ผมได้พลิกชีวิตได้ปลดหนี้ได้มีเงิน ไว้สำหรับลงทุน ต่อยอดอาชีพในอนาคตได้ขอบคุณมากๆครับ
หากคุณอยากเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไปรีบส่งฝา CARABAODANG หรือคาราบาวคันโซมาที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเทรา สองสี่หนึ่งสามศูนย์หรือส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ และนี่คือชมหน้าผู้โชคดีจากเมื่อวานที่ได้รับมอไซค์คันที่ แปดร้อยหกสิบเอ็ด คุณชุมพลโคตยาจากจังหวัดนครราชสีมา
บาวแดงจับจริงแจกจริงผมได้เป็นเศรษฐีทองล้านแล้วครับ
แล้วมาลุ้นเป็นผู้โชคดีไปพร้อมๆกันกับบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสาม
เฮ้ยเซ็ง
เอาทำไมอะเขาเต้นสนุกสนุกจะมาเซ็งทำไมล่ะคะ
เซ็งนึกถึงย้อนไปตอนเป็นเด็กอะ
เออ
ตอนเรียนน่าจะตั้งใจเรียนไงโตมาจะได้เป็นหมอ
ทำไม หรอเป็นหมออะไรอะ
จริงจริงๆเพราะว่า
หมอผีเหรอ
ไม่ใช่หมอผีไปเป็นหมอผีแข่งกับหมอปลาไงเหรอ
อะไรอะ เออก็ไม่รู้ไง
อยากเป็นหมอจริงๆ
หมออะไรอะคะ
จะได้แบบรักษาใครได้สักคนนึง
เพราะว่าตอนนี้
รักษาใครไม่ได้เลย
โอ้ยพบกับใครใครก็ทิ้งก็ทิ้งไปตลอด
ทำไมต้องเศร้าดึงดราม่า
น่าสงสาร <laughs> แต่เอาอย่างนี้คุณต้องทำใจคนเรามันวาสนามันไม่เท่ากัน
<laughs> ยังไง เออ
บุญทำมาเนี่ยก็ไม่เท่ากันด้วยเพราะฉะนั้นคนที่จะโชคดีจากกิจกรรมของเราก็ไม่เท่ากันแต่มันจะต้องมีสักหนึ่งคนแหละที่เป็นผู้โชคดีกับกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสาม
ครับ อืม เบาแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสา ม เครื่องดื่ม CARABAODANG ราคาสิบบาทเท่าเดิมนะครับยืนหยัดเคียงข้างคนไทยและช่วยคนไทยต่อยอดสร้างอาชีพครับ
ส่วนของรางวัลปีนี้นี่เลยค่ะมอไซค์ Honda รุ่น New Click หนึ่งสองห้าจำนวนสองร้อยคันแบบนี้นอกจากนั้นนะคะยังแจกทองมูลค่าหนึ่งล้านบาทรวมเจ็ดรางวัลรวมรางวัลทั้งหมดมูลค่าสิบเจ็ดจุดแปดล้านบา
สิบเจ็ดจุดแปดล้านบาท
ท
ง่ายๆนะครับเพียงแค่เขียนบีบส่งเข้ามานะครับก็คือฝา CARABAODANG ให้เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ฝาคาราบาวคันโซให้เขียนคำว่าตับครับแล้วก็ส่งมานะครับอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์โดยลายมือนะส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเทรา สอง สี่หนึ่ง สาม ศูนย์ หรือกล่องรับฝานะครับที่ร้าน ซี เจ มอ ร้านถูกดีมีมาตรฐานและร้านค้าที่ร่วมรายการครับ
ได้เวลาแล้วค่ะที่จะมาลุ้นผู้โชคดีเป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์ลาย Limited Edition คันที่ แปดร้อยหกสิบสอง จะเป็นใครอยู่ภาคไหนจังหวัดอะไรไปลุ้นกันเลย
โกยเลยพี่น้อง
โกยสูงสูงโกยสูงสู
อ่ะถ้าพูดเรื่องการต่อยอดสร้างอาชีพกับมอไซค์ลาย
ง
limited edition คันนี้นึกได้อย่างแรกๆก็พี่ไรเดอร์นะ
แน่นอน
อย่างต่อมาก็ขี่ไปขายของขายของพี่ๆนักโกยเราเนี่ยก็โกยอย่างไม่ย่อท้อคุณกลมเองก็กำลังหาผู้โชคดีและตอนนี้ได้แล้วครับ
ค่ะ
ผู้โชคดีก็คือคุณนิติพงษ์ภูมิรินทร์จากจังหวัดชลบุรี ยินดีด้วยนะครับกับผู้โชคดีในวันนี้ครับและถ้าอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้บ้างก็ทำให้ถูกกติกาง่ายๆก็คือเขียนบีบส่งแต่ถ้าฟังแล้วยังไม่เข้าใจ
อ่ะ
เราไปทบทวนกติกากันเลยครับ
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์สองร้อยคัน ง่ายๆเพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคาราบาวคันโซแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา สองสี่หนึ่งสามศูนย์ หรือส่งมาที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการกิจกรรมเริ่มตั้งแต่หนึ่งมีนาคมถึงยี่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด